สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ในส่วนของ Safety Index Future นะคะ เอส ห้าสิบ เอส สิบหก เมื่อวันศุกร์นะคะ ก็ปิดพุ่งขึ้นกว่า สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไปที่ระดับชำระราคาช่วงเย็นอยู่ที่ระดับ แปดร้อยสามสิบเก้าจุดห้าศูนย์ จุดนะคะ volume ค่อนข้างหนาแน่นนะคะ แต่ว่าการปรับตัวพุ่งขึ้นมาค่อนข้างแรงแบบนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้มีแรงขายทำกำไรตามมาเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ย มีการเปิดกระโดดขึ้นไปก่อนนะคะ ทั้งนี้เองเนี่ยด้วยปัจจัยหนุนจากราคาน้ำมันในตลาดโลกที่พุ่งขึ้นมาอีกครั้ง โดยมีคาดการณ์ในเรื่องของปริมาณการผลิตน้ำมันจากชั้นหินในสหรัฐหรือว่าเชลแก๊สที่อาจจะดิ่งลงนะคะ ในปีนี้เนี่ยก็เข้ามาเป็นแรงหนุนต่อหุ้นกลุ่มพลังงานทั่วโลกรวมถึงกลุ่มพลังงานบ้านเราก็ได้จะได้รับอานิสงส์เชิงบวกได้ต่อเนื่องนะคะ ก็เป็นตัวที่บดบังในเรื่องของรายงานตัวเลขการผลิตของฝั่งสหรัฐที่ปรับตัวลดลงนะคะ ขณะที่ในฝั่งของยุโรปเองเนี่ยในเรื่องของราคาน้ำมันเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นแรงหนุนต่อตลาดหุ้นในฝั่งยุโรปด้วยนะคะ แม้ว่ายังคงมีความกังวลในเรื่องของความเป็นไปได้ที่อังกฤษจะออกจาก อี ยู หรือว่าในส่วนของ Brexit นะคะ ก็ต้องจับตาดูในเรื่องของการร่วงลงของค่าเงินยูโรนะคะ แล้วก็ตลาดหุ้นในฝั่งยุโรปด้วยเหมือนกันว่าประเด็นนี้เนี่ยอาจจะสร้างความปั่นป่วน แล้วก็ส่งผลถึง sentiment การลงทุนในภูมิภาคเอเชียในวันนี้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะคะ ขณะที่ภายในเองเนี่ยก็มองว่าน่าจะมีแรงเก็งกำไรในส่วนของหุ้นปันผลเข้ามาในช่วงนี้นะคะ หลังจาก การทยอยประกาศงบ ไตรมาสสี่นะคะ ใกล้จะสิ้นสุดนะคะ แล้วก็ในส่วนของแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติที่เข้ามาในหุ้นแล้วก็ฟิวเจอร์เนี่ยยังมีให้เห็นต่อเนื่องนะคะ ในส่วนของฟิวเจอร์ซื้ออีก เจ็ดพันห้าร้อย กว่าสัญญานะคะ ในส่วนของฟิว ในส่วนของหุ้นก็ซื้อไปพันกว่าล้านอีกนะคะ แต่ว่าเริ่มเห็นนักลงทุนสถาบันเนี่ยกลับมาขายฟิวเจอร์ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าสัญญาเมื่อวันศุกร์นะคะ ทำให้ ต้องระมัดระวังในส่วนของการลงทุนเหมือนกันนะคะ แม้ว่าจะอยู่ใน sentiment ที่เป็นบวกนะคะ แล้วก็มีลุ้นทดสอบระดับ แปดร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ แปดร้อยห้าสิบ จุดนะคะ ในระยะสั้น แต่ว่ามองความผันผวนระหว่างวันอาจจะมีแรงขายสลับออกมา แล้วก็มองว่าน่าจะรอเปิดลองในช่วงที่ย่อตัวลงมาที่ระดับ แปดร้อยสามสิบเจ็ด จุดดีกว่านะคะ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ แปดสี่ห้าถึงแปดห้าศูนย์ นะคะ ดาวไซด์เรน แปดสามสาม นะคะ ดังนั้นถ้าตัดถ้าปรับตัวลงมาหลุด แปดสามสาม จุดก็ตัดขาดทุนสถานะลองที่แนะนำวันนี้นะคะ ส่วน ไอ อาร์ พี ซี ฟิวเจอร์นะคะ ก็เมื่อวันศุกร์เนี่ยปิดทำกำไรสถานะรองเดิมไปได้ที่ระดับ สี่จุดสองเก้า บาทนะคะ วันนี้มอง sentiment การลงทุนยังเป็นบวกอยู่นะคะ สัญญาณทางเทคนิคยังหนุนในทาง rebound หลังจากที่ เมื่อวันศุกร์เนี่ยปิดไปที่ระดับ สี่จุดสองเก้า นะคะ วันนี้ก็รอจังหวะเข้า long ใหม่ในส่วนของ ไอ อาร์ พี ซี เอช สิบหก นะคะ ที่ระดับ สี่จุดสองเจ็ด นะคะ เป้าหมายทำกำไร สี่จุดสามเก้า นะคะ ตัดขาดทุนถ้าหากว่าหลุด สี่จุดสองสอง สวัสดีค่ะ